สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวบ้านดอนพามาเบิ่งนะครับงัว เอางัวเข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง แม่โบดนะครับเข้ามาใหม่ งัวจ้อยนะครับพี่น้องงัวจ้อยแยกลูกออกนะครับ แยกลูกออก ลูกกระโดดนมนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นก็อึดหญ้าแน่นะครับจ้อยแห้งนะครับพี่น้องเอาเข้ามาคุ้นลองเบิ่ง เป็นงัวที่โครงสร้างดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าน้ำเลี้ยงบ่ถึงนะครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะครับว่าบ่าวบ้านดอนสิ เลี้ยงอ้วนย้อนบ่นะครับมาเบิ่งนะครับพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับหิวหญ้าแห้งนะครับพี่น้อง แม่โบดนะครับแม่โบดขาแข็งดีนะครับงัวตัวนี้เป็นงัวที่ โครงสร้างได้นะครับเจ้าของเก่าเพิ่นก็สิ เลี้ยงบ่ดีนะครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงนะครับเบิ่งแล้วขาดน้ำเลี้ยงอยู่ แต่ให้เวลาอีก2 เดือนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นนะครับอีก2 เดือนบัดนี้ว่าเพิ่นสิพัฒนาไปได้ส่ำใด นี่ของเก่าเข้ามาได้2-3 มื้อนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มกินหญ้าเก่งนะครับเพราะว่าระบบขับถ่ายกำลัง ดีกว่าเก่าแล้วนะครับนมก็ยังไข่อยู่นะครับพี่น้องเบิ่งดีนะ นมยังไข่อยู่นะครับยังห่องหาลูกอยู่ แม่เฒ่าโบดนะครับแม่เฒ่าโบดนะครับบ่าวบ้านดอนเราเข้ามาเลี้ยงนะครับแม่เฒ่าโบด เป็นงัวที่หนังหนาเติบนะครับพิจว่าเจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงอาจสิเลี้ยงบ่ถึงนะครับขาดน้ำเลี้ยง ให้ลูกงามนะครับงัวตัวนี้เห็นหัวลูกนะครับลูกแดงงามนะครับ งัวที่ขาใหญ่นะครับขาแข็งเล็บดีนะครับโครงสร้างโอเค ตอนนี้ยังอยู่ในขอกครับพี่น้องอยู่ในขอกหลังจากที่ เอาควายออกไป2 ตัวนะครับพี่น้องเล็กน้อยออกไป2 ตัวนะครับก็เลยเอาแม่เฒ่าโบดเข้ามาเลี้ยงนะครับ ราคาย่อมๆนะครับพี่น้องราคาหน่อยๆนะครับเอามาคุ้นมาเลี้ยง บรรยากาศยังมาแรงนะครับเขาคอก เดี๋ยวนี้ก็ที่มี2 ตัวนะครับเอาออกไปแล้ว2 ตัวนะครับมีแม่ต้นบุญนะครับตอนนั้นกำลังท้องอยู่4 เดือนนะครับพี่น้องท้องเก่าจะเดินอยู่4 เดือนนะครับแม่ต้นบุญ เหลือตัวเดียวนะครับพี่น้องบัดนี้เหลือ ควายตัวเดียวนะครับม้วนเอาออกไปแล้ว แม่ต้นบุญนะครับตัวนี้ท้องกำลังท้อง4 เดือนท้องกับเก่าเจริญนะครับท้อง4 เดือน เบิ่งท้องพี่น้องฮอดมือออกสิบ่จูดินบ่ท้องนะครับเบิ่งนำกันนะครับพี่ ด้านหลังเพิ่นนะครับ แม่ต้นบุญ สมเก่าเจริญไปนะครับสมเก่าเจริญไปได้4 เดือนกว่านะครับตอนนี้ ก็ต้องเอายาให้กิน อยู่ในขอกนะครับก็สิมืดแน่นะครับพี่น้องอยู่ในขอกนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้ก็สิครึ้มแน่นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้ เอาออกไปคราวนึงนะครับ ไปอาบน้ำแล้วเข้าคอกมานะครับ ตอนนี้ แม่ต้นบุญนะครับ แม่ต้นบุญ สายอ่างนะครับ อ่างหนานะครับ สมเก้าเจริญไปได้ 4 เดือนกว่านะครับ ตอนนี้ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้ลูกสาวหรือลูกชายนะครับ มารอลุ้นกันอีก ปีใหม่แล้วนะครับพี่น้อง ปีใหม่แล้วกำหนดคลอดนะครับ ประมาณเดือนกุมภานะครับ แม่โบดนะครับ แม่โบด กับบ่าวบ้านดอนแล้วเขามาขุนนะครับ อาศัยว่าโครงสร้างดีนะครับ งัวตัวนี้หนังหนานะครับ ขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆ นะครับ งัวตัวนี้ สูงเกือบ 140 นะครับ ความสูง มารอชมอีก 2 เดือนนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิพัฒนาการร่างกายเพิ่นนะครับ ครับ อีกแค่เวลาอีก 2 เดือนนะครับ เพิ่นจ่อยปานนี้ บ่ได้ซื้อแพงนะครับพี่น้อง ซื้อราคาถูกๆ นะครับ เอามาเลี้ยงให้มันพีนะครับ งัวตัวนี้สามารถที่มีลูกไปอีกได้หลายตัวนะครับพี่น้อง คันสมบูรณ์นะครับ เบิ่งโครงสร้างนะครับ เบิ่งโครงสร้าง เบิ่งขาเพิ่นนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องหนุ่มอุบลคนบ้านดอนนี่เด้อครับพี่น้องนะครับ ของบ่าวบ้านดอนนะครับ สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงนะครับ บ่ได้ลงคลิปมาโดนนะครับพี่น้อง ขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ FC นะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับ ครับ ต่อไปนี้ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วิถีคนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับ บ้านเฮานะครับพี่น้อง อยู่นำไฮ่นำนานะครับ ปลูกหญ้านะครับ ตอนนี้บ่าวบ้านดอนก็ปลูกหญ้าไว้ 2-3 ไร่ ประมาณ 3 ไร่กว่าๆ นะครับ หญ้าซิกแนวนะครับ หญ้าซิกแนว หญ้าแพงโกลานะครับ หญ้าบ่กินนะครับพี่น้อง ตอนนี้มีสองตัวนี่หญ้าบ่กินนะครับ เพราะว่าออกไปแล้วสองตัว แต่กี้มีสี่ตัวนะครับ แม่โบดนะครับ นี่แม่โบด มาเบิ่งพัฒนาการอีก 2 เดือนนะครับพี่น้อง เอา ขอเวลาอีก 2 เดือนนะครับ ราคาได้น้อย ราคาย่อมๆ นะครับ มาเลี้ยงให้เพิ่นพีนะครับพี่น้อง บ่ต้องซื้อ เฮาบ่มีทุนหลายคือเพิ่น เพิ่นสิซื้องัวราคาหลายบาทนะครับพี่น้อง ซื้องัวราคาถูกๆ มาเลี้ยงนะครับ งัวโครงนะครับพี่น้อง มาเฮ็ดให้เพิ่นอ้วนขึ้น สามารถที่สร้างมูลค่าได้คือกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้บ่าวบ้านดอนในเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้านะครับ บ่าวบ้านดอนสิพาไป ชมบรรยากาศอีกนะครับ บรรยากาศน้ำปลูกหญ้านะครับพี่น้องพาไปเบิ่งคลิปหน้าพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ